สวัสดีครับวันนี้จะมาต่อวงจรที่12นะครับวงจร Shunt motor การต่อวงจรและการกลับทางหมุน แรงใจ บวกเข้า in ลบก็เข้า in ไปเอา
ได้แล้ว
ฟิวหนึ่ง เอาขั้วลบนะครับ ไปที่ฟิว2แอมตัวนี้ ที่แอมหนึ่ง
ไม่
2ไป
The benefits of Grammarly Premium. A premium plan with
ไปที่ฟิว2มาที่แอม2
Let's take a look at the value Premium provides.
ทำการเปิดเครื่องนะครับ ทำการอ่านค่านะครับ I start เท่ากับ 0 อ่านค่าไม่ได้นะครับ I ทำงาน 2.05 แอมป์นะครับ I short ฟิวเท่ากับ 3 แอมป์นะครับ แรงดันไฟฟ้ามอเตอร์เท่ากับ269.3 โวลต์นะครับทิศทาง forward เท่ากับ 1,880 นะครับ
ลบ
วงจรต่อไปนะครับสลับขั้วบวกขั้วลบนะครับ เอาขั้วลบมาบวกนะครับ เอา
ไม่ได้เติมเมื่อกี้เนี่ย
ขั้วบวกมาลบนะครับ กระแสเหมือนเดิมแต่ติดลบนะครับ วงจรต่อไปนะครับสลับ ขั้วบวกขั้วลบเหมือนเดิมนะครับ เอาขั้วบวกไปไว้เหมือนเดิม ขั้วลบมาไว้เหมือนเดิมแล้วมาทำสลับตรงฟิวนะครับ เอา F1 มาใส่ที่ F2 นะครับเอา F2 ไปใส่ที่ F1 นะครับ ทำการเปิดนะ อ่านค่านะครับ I start เท่ากับ 0 นะครับ อ่านค่าไม่ได้ I ทำงานเท่ากับ 2.05 แอมป์ I short fuse เท่ากับ 3 แอมป์นะครับ แรงดันไฟฟ้ามอเตอร์เท่ากับ 269.3 โวลต์นะครับ ทิศทาง R reverse เท่ากับ 1,872 นะครับ